สวัสดีครับทุกคนอ่าผมวชิรวิทย์นะครับข้าวผัดนะครับ ก็วันนี้ผมมาลองตู้ ดี ซี Fast Charge นะครับอ่า EV Fast Track นะครับอ่านะครับ อยู่ตรง ถนนมิตรภาพครับ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ ตู้นี้นะครับอ่าดีมากเลยก็คืออ่าดีมากก็คือชาร์จเร็วนะครับ ได้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับเนาะก็พูดง่ายๆคือชาร์จเร็วมากนะครับเนาะก็คือแล้วก็ช่องจอดเขาเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมจะวนให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็มาใช้ครั้งแรกเหมือนกันพอดีว่า อ่านี่เห็นไหมครับ ช่องจอดแบบว่ายาวมากนะครับเดี๋ยวผมนี่ ช่องจอดคือถ้าเป็นรถที่เป็นรถรถบรรทุกหรืออะไรเงี้ยที่ต้องการชาร์จไฟแรงๆครับ ก็มาชาร์จตู้นี้ได้เลยนะครับ สถานี EV Fast Track นะครับอ่าอยู่เป็นปั๊มน้ำมัน ตรงปั๊มน้ำมันเพียวนะครับ เป็นปั๊มน้ำมัน ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ของเขานะครับอ่าแล้วก็มีน้องหมามานะครับ เราต้องดูก่อนนิดนึงว่าเขาจะเล่นงานเราหรือเปล่า โอเค อันนี้คือตู้นะครับ คือชาร์จได้สูงสุดนะครับสามร้อยหกสิบกิโลวัตต์เลย ก็คือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆก็จะชาร์จได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ บางรุ่นก็หนึ่งร้อยห้าสิบหรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็รถบรรทุกที่บางคนเอารถบรรทุกไปดัดแปลงหัวลากนะครับ ก็ต้องการชาร์จเร็วก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับปั๊มน้ำมันเพียว ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้ามาตรงสระบุรีใช่ไหมครับ ก็มาที่สระบุรีนะครับ ก็ถ้าเห็นโลตัสก็ตีตีไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยเลยครับ ออกคู่ขนานนะครับ แล้วก็วิ่งมาก็จะเจอปั๊มนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าสระบุรีเลี้ยวขวานะโรงพยาบาลมิตรภาพเจอเจอโลตัสโลตัสเนี่ยก็ตีไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกคู่ขนานนะครับ แล้วก็จะจะจะมาเจอปั๊มนี้นะครับ ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอ่าหน้าฝนนะครับ หน้าฝนอ่าแนะนำเลยนะสำคัญมากนะครับ ถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ ของปตทก็ปตทก็เจ็ดบาทนะครับเจ็ดบาทเจ็ดบาทกว่าด้วยนะครับ off peak เนี่ยเจ็ดบาทห้าสิบปตทนะครับ แต่ on peak เนี่ยก็อยู่ประมาณหกบาทกว่าที่ป้ายของเขานี่นะครับ เดือนนี้นะครับลดพิเศษโดยเฉพาะเดือนนี้เลยนะครับ เดือนนี้ลดเหลือทั้งไม่มี on peak off peak นะครับเนาะอ่า on peak แล้วก็ off peak นะครับ ก็คือห้า ห้าบาทเก้าสิบนะครับ ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับอ่าแนะนำให้มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีจุดบริการให้เรามานั่งรอรอรอรถนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะมาเช่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นร้านอาหารเลยนะก็แนะนำนะครับ มาเช่าบริการพื้นที่ได้นะครับอ่าก็ราคาอยู่ที่เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ อืม นะครับ เรื่องของเรื่องที่มาชาร์จนะครับ ก็คือผมเมื่อคืนนี้รีบนะครับเนาะ ตอนประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ เมียกลับมาจาก อ่าชุมพรนะครับ ก็ ผมก็ ไปชาร์จรถนั่นแหละ แต่ลืมเอาตัว บัตรของ เอ็ม จี เข้าไปแตะนะครับ ก็เลยกลายว่าตื่นเช้ามารถยังมีแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ตอนตีห้าครึ่งนะครับ ทีนี้จะไปโคราชก็เลยชาร์จไปเมื่อเช้าได้มาแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลยแวะมาลองชาร์จที่นี่นะครับ เร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้ชาร์จไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างรถรุ่นของผมเนี่ย รองรับรองรับกำลังไฟ เอ็ม จี อี พี นะครับ รองรับกำลังไฟได้ประมาณ สามสิบสาม กิโลวัตต์เองนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็จะได้เป็นหลักร้อยนะครับ โอเค เปลี่ยนหัวนิดนึงนะอ่ะเรามาดูนะครับ ตอนที่ผมมาถึงที่เนี่ย ผมชาร์จไป ผมมีไฟแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผ่านไป เก้า นาที ขึ้นมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ชาร์จเร็วมากนะครับ เนี่ยเรามาดูนะ อ่า อันนี้ อ่า อันนี้นะครับ รถผมมาสามารถชาร์จได้สูงสุด สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ กิโลวัตต์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมแคปไว้ของหน้าแอปนะครับ อ่ากำลังจะไปอบรมที่โคราชนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากให้ทุกคนมาทดลองเลยนะครับ เดี๋ยววัน วันหน้าเตรียมหูฟังมาดีๆนะครับ ลืมเอาไมค์มานะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันใหม่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ